โอ้โหเห็นไหมครับมันเหลืองแบบทั่วกันเลยเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะฮะวันนี้ผมเอาหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ Haier 2.5 ลิตรนะฮะรุ่น K25B2 นะครับเอามาวางบนโต๊ะเนี่ยก็แสดงว่ามี1เมนูนะครับที่ผมจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันในการทำนะฮะวันนี้ไม่ได้เป็นเมนูใหม่อะไรนะครับก็สืบเนื่องมาจากว่าเคยอบ ถั่วลิสงนะครับที่มันเอาเปลือกแข็งๆด้านนอกออกไปแล้วนะเหลือแต่เปลือกด้านในแดงๆเนี่ยเรียบร้อยไปละผ่านไปละแล้วผมก็ไปอบมะม่วงหิมพานต์เนาะนะครับแล้วก็มันใช้ได้โอเคเลยนะฮะใช้อบเมล็ดธัญพืชนะเม็ดซีดต่างๆนี่โอเคเลยนะ แล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่งที่ยังค้างคาใจไม่ได้อบนะครับก็เลยไปตามหามานี่ มันคือถั่วลิสงเราะเปลือกออกเรียบร้อยแล้วนะครับคือเมื่อก่อนมันจะมีเปลือกแดงๆคล้ายๆแบบนี้เนาะนะครับแต่ว่าอันนี้เขาเลาะออกเรียบร้อยแล้วอันนี้500 กรัมนะครับหรือว่าครึ่งกิโลผมไปซื้อที่ Max Value ราคา50 บาท นะครับ ครั้งที่แล้วที่มันไม่ได้กระเทาะเปลือกมันเท่าไหร่นะประมาณ26 บาทเนาะอันนั้นจำไม่ได้แล้วว่ามีกี่ขีด นะครับแต่อันนี้50 บาทนะถุงเนี้ย ครึ่งกิโลเนี่ยนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในถ้วยก่อน อ่ะอันนี้ก็คือ มันดิบๆอยู่เนาะเนี่ยนะครับต้องเอาไปอบไปคั่วไปทอดหรือทำอะไรสักอย่างให้มันสุกมันถึงจะกินได้นะฮะอันนี้ผมตั้งใจจะเอามาแบบใส่ส้มตำตำไทยอะไรอย่างเงี้ยใส่อาหารนะผมก็เลยจะไม่ใส่เกลือนะครับหลายคนจะเอาไปใส่เกลือเนี่ยก็ มีหลายวิธีเนาะมีหลายๆคอมเมนต์นะครับแนะนำผมมาว่าถ้าหากจะให้เกลือมันติดอะนะครับอันนี้เวลาเอาไปอบในหม้อทอดมันจะไม่ติดเนาะครั้งที่แล้วที่ผมเอาโรยเกลือเข้าไป มีหลายคนบอกว่าแนะนำให้เอาไปล้างก่อนไปล้างเสร็จแล้วมันกำลังเปียกๆอยู่นะเอาเกลือเข้าโรยก็ได้นะครับมันก็จะติดหรือว่าใช้น้ำเกลือผสมน้ำนะครับฉีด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 ในช่วงที่เราอบเรากำลังคลุกอย่างเงี้ยมันก็จะติดลิ้นเค็มๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองไปดูคืออันนั้นเขาจะเอาไว้ทานเล่นไงแต่ผมเนี่ยจะเอาไปใส่ส้มตำจะเอาไปทำกับข้าวก็เลยจะไม่ใส่เกลืออะไรก็จะแบบนี้แหละไม่เอาไปล้างด้วยนะเดี๋ยวผมจะเอาใส่ในหม้อเลยนะครับ อันนี้ผมจะไม่รองกระดาษฟอยล์ไม่รองอะไรเลยเนาะนะครับเราก็จะใส่ไปเลยเพราะว่ามันไม่ติดอยู่แล้ว หม้อรุ่นนี้ใช้จนสึกอ่ะ <laughs> เยอะอยู่ ประมาณนี้นะครับพอใส่ในหม้อทอดแล้วปริมาณก็ไม่ได้เยอะมากเกินไปเนาะอันนี้เราอาศัยการเขย่าเขย่าได้นะครับ โอเค รอบนี้ผมจะใช้อุณหภูมิที่180องศาเลยนะครับส่วนเวลาเนี่ยผมจะเอาสัก ประมาณ15นาทีก่อนนะครับแต่ช่วงประมาณสัก 6-7 นาทีหรือ5นาทีสุดท้ายเนี่ยเราต้องมาเขย่าบ่อยๆนะครับเราจะอาจจะเขย่าทุก5นาทีก็ได้นะครับแต่ช่วงท้ายๆเราต้องเขย่าบ่อยๆหน่อยเพื่อให้มันสุกทั่วๆนะครับผมอยากจะให้มันเกรียมๆนิดๆเนาะตอนนี้ผ่านไป10นาทีแล้วนะครับผมขอดูนิดนึงนะ โอ้โหเห็นไหมครับคือ เมื่อกี้ผมเขย่าเขย่าตอน5นาทีไปละอันนี้10นาทีนะครับมันต้องเขย่าบ่อยๆนะครับพอใกล้สุกเราจะต้องยิ่งเขย่าบ่อยเลยละเพราะให้มันสุก ทั่วๆกัน คือถ้าไม่เขย่าเดี๋ยวมันจะ สุกไม่ทั่วกันนะครับมันจะไม่เหลือง ตอนนี้ผ่านไป15นาทีที่เราตั้งเวลาไว้แล้วนะครับ โอ้ คือมันก็เหลืองในระดับหนึ่งนะเกือบแล้วล่ะเกือบมากๆเลยนะครับ ถ้าใครพอใจประมาณนี้ก็พอแค่นี้ก็ได้นะแต่ผม คิดว่ามันยังได้อีกสักหน่อยหนึ่งอะเนาะเดี๋ยวผมจะลองต่ออีกสักหน่อยนึง ผมจะตั้งไว้ที่5แล้วกันนะ แต่เราอาจจะเอาสัก3นาทีอะไรก็ได้นะครับดูที่ความเหมาะสมแล้วกัน ผมพอแค่นี้นะครับผมใช้เวลาทั้งหมดไป10เท่าไหร่นะ18นาทีนะครับประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะ โอ้โหเห็นไหมครับมันเหลืองแบบทั่วกันเลยเนาะผมว่า อันเนี้ยประมาณเนี้ยกำลังดีละโอเคนะครับ นี่มาแล้วฮะโอ้โห ร้อนมากเลยละอุมากเลยนะครับ อันนี้ใครจะทิ้งไว้ในหม้อสักพักหนึ่งมันก็จะยิ่งแบบ อบกว่านี้อีกนะแต่ผมจะเอาไปเทใส่จานละนะครับเพื่อให้มันแบบคลายความร้อนออกมาเนาะ ไป เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ ถั่ว ลิสงเราะเปลือกนะเขาว่าอย่างนั้นนะครับโหนี่คือจานร้อนมากเลยนะคือแตะแทบไม่ได้เลยเนี่ยโห กลิ่นหอมอยู่เนาะเนี่ยยังร้อนอยู่ <laughs> ยังแตะไม่ค่อยได้เลย ก่อนที่เราจะเอาไปเก็บใส่กล่องแล้วก็รอให้มันคลาย ความร้อนอะไรก่อนนะครับให้มันเย็นก่อนนะ โอ้จะชิมเม็ดไหนดีเนี่ยมันร้อนอ่ะอันนี้พอได้อยู่เนาะเดี๋ยวชิมให้ดู ความสุกโอเคนะครับความสุกโอเคแล้วก็กลิ่นหอม ตีขึ้นจมูกนิดๆนะครับ เคี้ยวมันอ่ะ ที่จริงอ่ะคนที่เอาไปทานเล่นแบบนี้ก็โอเคนะ ที่ไม่ชอบเปลือกสีแดงๆที่หุ้มเมล็ดมันอยู่นะครับหุ้มเม็ดมันนะ ซื้อแบบนี้น่าจะโอเคกว่า เวลาที่เราไปคั่วในกระทะมันจะเป็นรอยแบบ ไม่ไหม้กระดำกระด่างเนาะแต่รู้สึกว่าจะเหลืองๆหรือว่า จะสีน้ำตาลทั่วเลยนะครับ ใช้อุณหภูมิ 180 องศานะเวลา รวมแล้วประมาณ 18 นาที ได้ถึง 20 นะได้ถึง 20 นาทีถ้าเราเขย่าบ่อยๆหน่อยอย่าลืมเขย่านะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบ ไหม้อยู่ด้านเดียวนะอันนี้หม้อทอดไร้น้ำมันไฮเออร์กำลังไฟ 1,500 วัตต์นะครับก็ไปดูแล้วกันไปดูกำลังไฟน้อยก็อาจจะเพิ่มเวลาขึ้นมาหน่อยนึงเพิ่มอุณหภูมิประมาณนี้เพิ่มเวลาขึ้นมาหน่อยก็ได้นะครับก็ลองดูเนาะ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับยังมีเมนูที่ทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันอีกเพียบเลยนะครับรีวิวของใช้ต่างๆรอเขาอยู่นะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ